ทำบทความออนไลน์ครับโพสต์เดียวครับท่านประธานครับโพสต์เดียวเท่านั้นราคา 123,000 บาทครับและมีทั้งหมด3โพสต์ก็ฟาดเข้าไป 369,000 บาทครับไม่รู้ไปให้เทวดาที่ไหนโพสต์ครับทำนี่ต่อครับ photo album ครับอีก 141,000 บาทครับครั้งเดียวเนี่ยนะครับ photo album เอาอินโฟกราฟิกมานั่งโพสต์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 แค่นี้ได้เงิน 100,000 บาทแล้วฟรีๆนะครับถูกๆแต่สบายครับอีกอันนึงครับอยากทำวิดีโอครับคำบรรยายภาษาอังกฤษนะครับวิดีโอคำบรรยายภาษาอังกฤษวิดีโอละ 300,000 บาทครับท่านประธานครับถ้าเกิดใช้ rate แบบนี้อยู่ทั้งของสำนักงบประมาณและของกพรเนี่ยในการจัดทำสื่อเนี่ยโอ้โหถ้าขนาดนี้เนี่ยประเทศคงล่มจมครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอรพรรณ จันตาเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 6 คนอำเภอเชียงดาว เวียงแหง พร้าว ชัยปราการ พรรคก้าวไกลค่ะ ด้วยการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 วาระ 2 มาตรา 37 แผนบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้สูงวัย งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปราย และขอทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ ด้วยความเคารพค่ะท่านประธาน ดิฉันเชื่อว่าในสภาแห่งนี้คงไม่มีใครคัดค้านในเรื่องแผนบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราทุกคนทราบดีอยู่ว่าในขณะนี้และอนาคตอันใกล้นี้ประชากรส่วนหนึ่ง ประมาณ1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดกำลังจะคืบคลานเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย รวมถึงพ่อแม่ของดิฉันด้วยค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Aging Society ซึ่งหลาย ๆ ประเทศบนโลกนี้ก็กำลังจะเผชิญปรากฏการณ์นี้เหมือนกับประเทศเราค่ะ แต่ท่านประธานคะ ถึงแม้ว่าดิฉันจะเห็นด้วยกับหลักการค่ะ แผนบูรณาการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยก็ตาม แต่ดิฉันยังมีความเห็นที่แตกต่าง ไม่สนับสนุนและไม่เห็นด้วยในการใช้งบประมาณแผ่นดิน เพื่อจะจัดทำโครงการ coding เพื่อผู้สูงวัยของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยสำนักส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งใช้งบประมาณ 4,488,400 บาทค่ะ โดยเป้าหมายนะคะท่านประธาน คือในเป้าหมายในโครงการเขียนไว้ว่า ผู้สูงวัยในกลุ่มอาชีพค่ะท่านประธาน ดิฉันขอขีดเส้นใต้นะคะคำนิยามที่คำว่าผู้สูงอายุในกลุ่มอาชีพ ซึ่งหมายถึงบุคคลหรือกลุ่มคนที่ทำงานปฏิบัติเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์อยู่แล้วค่ะท่านประธาน และกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้นะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ที่เขียนไว้ว่า เนี่ยค่ะ325 คือกลุ่มเป้าหมายซึ่งมันขัดกับหลักการค่ะสถานที่ดำเนินการทั้งหมดก็คือทั่วประเทศเห็นไหมล่ะคะว่าโครงการทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่สามารถทำได้ทั่วประเทศแน่นอนค่ะท่านประธานที่เคารพส่วนตัวดิฉันนะคะเห็นว่ากลุ่มเหล่านี้เขาได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพทางด้านเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่องเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพสามารถทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีคุณภาพค่ะและไม่ได้ส่งผลกับการว่างงานของกลุ่มอาชีพนี้เลยแน่นอนเลยค่ะในการส่วนพัฒนาทักษะ Up Skill หรือ Reskill ก็ควรจะปล่อยให้เป็นบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานหรือนายจ้างดำเนินการตามวัตถุประสงค์ให้ทักษะความเชี่ยวชาญความสามารถตามดำเนินการได้ในรูปแบบของการพัฒนาเฉพาะบุคคลโดยไม่จำเป็นต้องมาจัดโครงการ coding กับผู้สูงอายุในกลุ่มอาชีพให้สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินเลยค่ะท่านประธานแต่ในโอกาสนี้ดิฉัน คิดว่าในสภาของเราอะค่ะควรจะให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้สูงวัยในภาพรวมทางประเทศจะดีกว่าไหมคะท่านประธานดิฉันขออนุญาตท่านประธานและกรรมาธิการทุกคนนะคะว่าทุกท่านคิดไปพร้อมกับดิฉันนะคะว่าวันนี้ตอนนี้ขนาดนี้เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะความรวยที่มันกระจุกความจนที่มันกระจายความเจริญรุ่งเรืองที่มันมีแค่ในเมืองหลวงอะค่ะมันทำให้กลุ่มวัยทำงานต้องหนีมาทำงานหนีจากความยากจนจากชนบทมาหางานทำในเมืองหลวง ซึ่งบางคนต้องหนี ไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะด้วยอะไรล่ะคะด้วยสภาวะจำยอมเหลือแค่กลุ่มผู้สูงวัยอยู่แถวชนบทอยู่แถวแต่ภูธร ทั้งหมดนี้ละค่ะมันควรจะให้ความสำคัญในด้านผู้สูงวัยในเรื่องของด้านทักษะ ในด้านของพื้นฐานในเรื่องของดิจิตอลซึ่งปัจจุบันนะคะทุกอิริยาบถทุกกิจกรรม มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และที่เรากำลังโฟกัสอยู่ก็คือตอนนี้ก็คือกลุ่มผู้สูงวัยค่ะ จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐต้องให้การสนับสนุน ให้กับกลุ่มประชากรกลุ่มนี้เน้นย้ำนะคะว่าควรจะมีทักษะพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีดิจิตอลการใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอุปกรณ์อื่นๆที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบายใช้แอปพลิเคชันที่ความสำคัญก็คือใช้ให้มีทักษะการป้องกันภัยไซเบอร์กับผู้สูงวัยที่จะเข้ามาทุกสารพัดรูปแบบที่จะต้องรู้ทันค่ะท่านประธาน สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าการจัดแผนบูรณาการการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับผู้สูงวัยนะคะควรจะเป็นการจัดทักษะขั้นพื้นฐานการให้ความรู้ความปลอดภัยในการรักษาข้อมูลของตัวเองการใช้โซเชียลมีเดียผู้สูงอายุสามารถเชื่อมโยงกับครอบครัวเพื่อนฝูง ใช้โซเชียลให้เกิดในทางสร้างสรรค์ โดยภาพรวมความสุขควรจะมีความปลอดภัย มีภูมิคุ้มกันในการคุกคามจากมิจฉาชีพ ดังพี่น้องไทยใหญ่บ้านของดิฉันฝากมาบอกว่า ตีขมอ่ำย่าย ตีก่ายอ่ำเติน การจัดการงบประมาณทั้งหมดอะค่ะควรจะคำนึงถึงประชากรส่วนใหญ่ ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ การใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ควรจะให้ตรงจุดและตรงเป้าหมายอย่างแท้ทรูขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับ
เรียนท่านประธานครับผมภัณฑิล น่วมเจิมผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองเตยวัฒนาครับก็ขอร่วมอภิปรายงบประมาณวาระ2มาตรา37แผนบูรณาการด้านการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์นะครับ ก็จะขอ สนับสนุนกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับในการตัดงบลงทุนค่าใช้จ่ายที่ปรึกษางานศึกษาความเหมาะสมโครงการก่อสร้างนะครับซึ่งมีมูลค่า 10.4 ล้านนะครับที่จ้างที่ปรึกษาเพื่อศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจและวิศวกรรมและสิ่งแวดล้อมของโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายกาญจนบุรีพุบ้านน้ำร้อนนะครับระยะ ทาง 36 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมก็ไป search ดูข่าวนะครับไปค้นหาดูข่าวว่าเส้นทางด่านตรง ด่านบ้าน พุน้ำร้อนเนี่ย ล่าสุดเป็นยังไงนะครับก็เราคงพอทราบข่าวอยู่แล้วนะครับด้านชายแดนตรงทวายก็มีข่าวเรื่องการสู้รบนะครับของ กลุ่มกะเหรี่ยง KN นะครับแล้วก็ ปิดด่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องเป็นที่สงสัยว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมนะครับผมว่าก็ตัดไปก่อนอีก5ปีก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถสร้างทางรถไฟนี้เชื่อมไปยังทวายได้ตามแผนทางรถไฟทางคู่ระยะที่2นะครับที่มีข่าวตั้งแต่ปี 2565 ตอนรัฐมนตรีคมนาคมไปลงพื้นที่กาญจนบุรีนะครับตรงเส้นทางกาญจนบุรีบ้านพุน้ำร้อนนะครับซึ่งก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมซึ่งต้องการจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันโครงข่ายคมนาคมขนส่งกับภูมิภาคอื่นนะครับได้อย่างให้มีความรวดเร็วมีความปลอดภัยแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับก็ขอตัดลดงบประมาณทั้งหมดนะครับ 10.4 ล้านบาทในเส้นทางดังกล่าวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับศุภณัฐ มีนชัยนันท์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต9พรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายแผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขอสไลด์ด้วยนะครับ ก็ไปที่โครงการแรกเลยครับโครงการที่ผมสงสัยนะครับเป็นของสำนักงบประมาณครับโครงการมีชื่อว่าโครงการเสริมสร้างความโปร่งใสในระบบงบประมาณนะครับเป็นกิจกรรมในการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงบประมาณนะครับไปหน้าต่อไปเลยครับ ก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีการเขียนไว้ว่าอยากจะทำเรื่องของวิดีโอนะครับในการออกแบบแอนิเมชันนะครับเป็นอินโฟกราฟิกเป็น motion graphic นะครับก็มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด5เรื่องนะครับก็เรื่องละ7นาทีนะครับรวมกันทั้งหมด 3,500,000 บาทครับเพื่อที่จะแนะนำวิธีการทำงานของสำนักงบประมาณครับเดี๋ยวหน้าต่อไปเลยครับ ถ้าจะเห็นเลยนะครับชัดๆเลยนะครับว่าเขาต้องการที่จะทำผลิตวิดีโอนะครับ5เรื่องเรื่องละ 700,000 บาทโดยแต่ละเรื่องนั้นมีทั้งหมด7นาทีด้วยกันเท่ากับว่าท่านกำลังจะทำทั้งหมดนาทีละ 100,000 บาทแล้วถามว่าเป็นแนวไหนครับเป็นแนวละครครับละครที่มีบทสนทนานะครับพร้อมตัวแสดงครับพูดง่ายๆครับอยากจะทำละครคุณธรรมนาทีละ 100,000 บาท1คลิป 700,000 บาทไม่มีใครเขาทำกันนะครับในประเทศนี้นะครับราคาขนาดนี้ท่านจะไปจ้างดาราท่านไหนมาถูกอยู่ในวิดีโอหรอครับ โครงการที่2เลยครับของสำนักงบประมาณเหมือนกันครับโครงการอยากทำอะไรครับแข่งกันเหมือนเดิมครับอยากทำแพลตฟอร์มครับสื่อสารข้อมูลงบประมาณครับใช้เงินถึงกระทั่ง20ล้านบาท เอาง่ายๆเลยนะครับท่านเอาข้อมูลทั้งหมดของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาอยู่ใน Excel และใส่ Google Drive เนี่ยลงทุน0 บาทไม่ชอบครับแต่อยากใช้เงิน20ล้านบาทฟรีๆครับเพียงเพื่อให้ต้องการสื่อสารว่างบประมาณมีอะไรบ้างนะครับ และเรื่องที่3ครับก็เรื่องของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการนะครับหรือว่ากพรนะครับถ้าเกิดสังเกตนะครับเขาจะใช้ในเรื่องของการจัดทำสื่อในการสร้างการรับรู้แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบของข้าราชการนะครับไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ครับที่มีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า 100,000 คนครับทำอะไรครับทำพอดแคสต์ครั้งหนึ่ง 300,000 บาท และทำอะไรต่อครับทำบทความออนไลน์ครับโพสต์เดียวครับท่านประธานครับโพสต์เดียวเท่านั้นราคา 123,000 บาทครับและมีทั้งหมด3โพสต์ก็ฟาดเข้าไป 369,000 บาทครับไม่รู้ไปให้เทวดาที่ไหนโพสต์ครับ ต่อครับทำนี่ต่อครับ photo album ครับอีก 141,000 บาทครับครั้งเดียวเนี่ยนะครับ photo album เอาอินโฟกราฟิกมานั่งโพสต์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 แค่นี้ได้เงิน 100,000 บาทแล้วฟรีๆนะครับถูกๆแต่สบายครับอีกอันนึงครับอยากทำวิดีโอครับคำบรรยายภาษาอังกฤษนะครับวิดีโอคำบรรยายภาษาอังกฤษวิดีโอละ 300,000 บาทครับท่านประธานครับ ถ้าเกิดใช้ rate แบบนี้อยู่ทั้งของสำนักงบประมาณและของกพรเนี่ยในการจัดทำสื่อเนี่ย โอ้โหถ้าขนาดนี้เนี่ยประเทศคงล่มจมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมต้องฝากถามกรรมาธิการครับว่าท่านปล่อยให้ผ่านมาได้ยังไงนะครับ